เอ้ยเอ้ยเอ้ย หยุดหยุดหยุด ไปสลุยบ่ได้ดอก
ພາສາລາວ ຂ້າພະເຈົ້າວ່າຈະໃຫ້ ຮະ ເລັກເລັວ
อันนี้คือไม่ต้องอันนี้นะ เอาไปให้มอบ ลูกเขาร้อง
เออ
เดี๋ยวลูกเขาร้อง เดี๋ยวก่อน เอาไปมอบให้เขาก่อน เพราะว่ามันเดี๋ยวมันเข้ากล้อง
ພາສາໃກ້ໆ ພາສາບ້ານ
แต่ถ้าจะให้พูดอีกรอบนี่พูดไม่ได้ละ ไม่เหมือนเดิมละ
ໂດຍ
ໂອເຄ ໄປໆ ໂອເຄ ກັບກ່ອນເດີ ກັບກ່ອນເດີ ບາຍ.
ໂອ້ຍ ລາຍໝົດເລີຍ ລາຍຕາເລີຍ.
ໄປເລີຍ ໄປເລີຍ.
ເອີ
ເອີຍ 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 ຢຸດ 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 ຖອຍກ່ອນ.
ຖອຍ ຖອຍ ໄປທາງອັນນັ້ນເອົາ ໄປທາງໃໝ່ເອົາກໍໄດ້.
ໄດ້ຢູ່ນີ້ ຖອຍຕັ້ງລຳໄດ້ຢູ່. ໂອເຄ ໂອ້ໂຫ ໄປນຳ ເອົາ ຂຶ້ນ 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 ຂຶ້ນມາ ຂຶ້ນເລີຍ ຂຶ້ນເລີຍ. ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ບໍ່ ເລັ່ງແຮງໆໄດ້ ເປີດແຮງໆເລີຍ. ໂອ້ໂຫ ໂອ້ໂຫ ໂອ້ໂຫ.
ໄປຖ້າຢູ່ແຍກເດີ
ຖ້າຢູ່ແຍກເດີໂກ
ຖ້າຢູ່ແຍກຫັ້ນ ສາມແຍກ.
ວ່າຊິກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຂຶ້ນນີ້.
ຊ່ຳນີ້ໄປບໍ່ໄດ້ ໄປ
ເອີ
ສະລຸຍໄປ
ບໍ່ໄດ້ ໄປສະລຸຍບໍ່ໄດ້ດອກ.
ມັນຊິບໍ່ມີພວກດິບລັອກ ມັນຈະຍາກອີກ.
ແມ່ນ.
ມັນຊິເທື່ອຂ້າງໃດມັນເງື້ອງ ມັນກໍໝູນແຕ່ຂ້າງນັ້ນ.
ມັນໝູນຂ້າງດຽວນະ. ລົມແຮງເລີຍ ເຂດນີ້ລົມແຮງ. ເຫັດບໍ່? ເພັດບໍ່? ເພັດພອຍ. ເອີ ຫາເກັບຕົວທີບ ຫາເກັບຕົວທີບຕົວແດນ.
โอ้ยรถเบา ผู้วงเพิ่นพี่น้องเอ๋ย เกือบเลย เขาก็มีอยู่เมียเอ้ยรถอยู่นี่ ของกินของนอนก็เต็มอยู่เขาก็มีอยู่ อยู่ในรถนี่หมดพี่น้องเอ๋ยเนาะรถตัวพุ่นบ่มีเลย มีแต่อยู่นี่เลยของกิน ขึ้นแล้วไป เอาพี่น้องเอ๋ยเนาะ ทางทีมงานก็แจกเสื้อผ้าเรียบร้อยพี่น้องเอ๋ยเนาะว่าน้องก็สิเขาสิแจกเครื่องแจกของให้ทางเด็กน้อยเพิ่นพี่น้องเนาะ อยู่บ้านดักวายเด้อพี่น้องเด้อเนาะ หลังจากบ่เตียงแจกเครื่องแจกของเนาะบ่น้องก็สิถ่ายบรรยากาศทางแม่พิมพ์เพิ่น กับแม่เพ็งเพิ่นแจก เครื่องเสื้อผ้าให้ทาง บ้านดักวายพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวนงคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ไปเบิ่งภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ยเนาะในการแจกเครื่องแจกของในเมืองดักจึงพี่น้องเนาะบ้านดักวายเด้อพี่น้องเด้อเนาะไปเบิ่งไปชมไปนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะไป เอาเลยบ่
กราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนยินดีต้อนรับช่องอานง
17 17 18บ่ได้เด้เอาอีก
channel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้ก็บ่ตูนมาเปิดคลิปให้บ่าวอนงเพิ่น
เอาอีกเรื่องนี้ มา
ก็มาต่อช่วงจากของบ่าวเตียงเพิ่นก็มาแจกของอยู่
โอเค สบายดีสบายดีนบ นบ
บ้าน
นบ
ดากวายเมืองดักจึงแขวงเซกองพี่น้องเนาะ
โอ้นบนบนบโทโท
ก็มาต่อช่วงแต่ว่า นำคลิปของบ่าวเตียงทางทีมงานเฮายังแจกยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยก็คือทางแม่ๆบ่แจกก็ยังบ่แล้วเทื่อยังสิแจกต่ออีก ก็จะได้ก็อย่าลืมติดตามเบิ่งชมนำกันบรรยากาศการแจกของอยู่บ้านดากวายเมืองดักจึงแขวงเซกองมันเป็นจังได๋พี่น้องเนาะไปตอนนี้เลยไปทักทายทางทีมงานเลยนะครับถ่าย
นะ
ภาพบรรยากาศเลยพี่น้องเอ้ย
เด้ ผู้ชายพูด พูนพูนพูนเบิ่งพูน
สบายดีเด้อ
สบายด
สบายดีเด้อสอีงเบานุ่ง
สบายดี
สองเบานุ่ง
บ่าวนง
นบสบายดีเด้อ
พาไป
สบายดี
พี่น้องเด้อ
ไปทุกที่ทุกทาง
รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเจ้าของซองเนี่ย
ขี้ข้านเว้า
ขี้คร้านแล้ว นี่
บ่แม่น
อ้าวมันยังในหูจ้ะ
ติดอันเด้
แกเมา
ยังอยู่แกเมา
โอ้ย
ระวัง
เมารถเมาล่างเหรอ
พยายามถ่ายพยายามเงืองขึ้นถึงจังซี่ก็ได้เด้อ
เขเมาพี่น้องเอ้ย
ให้เห็นแต่หน้าเฮาก็ได้เพราะว่าบ่เห็นเด็กน้อย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเห็นเครื่องละพาขึ้นไป
พยายามหลีกเลี่ยงเด็กน้อย
บ่ให้เห็น
แม่น
บ่เห็นบ่เห็นไม่เห็นทั้งลุ่มมันนะ
เด็กน้อย บ
แม่น่ยืน
เห็นเด็กน้อยบ่เห็นเด็กน้อย
แต่นี่แต่พุ่นก็ได้
ยันมีหมักอร่อยอร่อยนะ
แจกเครื่องพี่น้องเอ้ยเนาะ
อยู่หั่นก็ได้แต่ว่า
ครั้งที่สองเด้อพี่น้องเด้อ
พยายามบ่เห็นเด็กน้อย
แจกเครื่องแจกของอยู่บ้านดักวาย เมือง ดักจึง
ตอนนี้
แขวงเซกองพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่เป็น ต่อจากเบาเตียงเพิ่นเนาะ คลิปนี่เพราะว่าเบาเตียงเพิ่นแจกเครื่องถุงยังชีพทั้งแม่แม่พิมพ์สบายดีแม่เด้อ
คัดเลขขึ้นดีขึ้น
เด้อแม่โดย ทางแม่พิมพ์แม่เพ็ญเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีบ่เจ็บ
บ่ค่อยใส่ไปเลยคัดเลข
ລືມ
ລືມກ້ອງຫວາ?
ນ້ອງເອີຍ ໄມ້ໜຶ່ງນຳແມ່ພິມເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເພິ່ນກໍເວົ້າເລີຍເດ້.
ໂອເຄ ໂອເຄ.
ຂໍອະນຸຍາດເດີແມ່ເດີ.
ແມ່ ໂດຍ.
ນີ້ແຫຼະ ແມ່ຢາກເວົ້າຫຍັງແມ່ເວົ້າເລີຍເດີ.
ເວົ້າຕາມສະບາຍເດີແມ່.
โอเคครับ
ໂດຍ. ຍັງຊິບໍ່ແລ້ວຢູ່.
ເກັບມາເຍອະແລ້ວ.
ຍັງບໍ່ແລ້ວຢູ່ເນາະ.
เอายังไงอะ
ເອົາເທື່ອລະຄົນບໍ່ແມ່?
อ่ะ น้องนี่มาก่อนเลย ที่พี่เป็นผู้หญิงนะ
ອັນນີ້ເລີຍບໍ່?
เอาผู้หญิง เอาผู้หญิง น้องคนนี้มาเลย นี่ อ่ะ
ໂດຍ ໂດຍ ມາເລີຍ. ນົບ ນົບເດີ.
อันนี้
ຂອບໃຈເດີ.
อันนี้ผู้ชาย
ຜູ້ຊາຍ.
อันนี้ก็ผู้ชาย
ผู้ชายนี่
ໄປຢືນເລີຍເດີ ຜູ້ໃດໄດ້ ຢືນ
ໄດ້
ໄດ້ ໄດ້ແລ້ວກໍ
ได้แล้วยืนข้างนอก
ງາມບໍ່?
ใครได้แล้วถือไว้ก่อน
ມາ ມາ ເຂົ້າມາລຽງແຖວເດີ ລຽງແຖວ ລຽງແຖວ.
คนไหนตัวใหญ่
ແຈກຢູ່ນີ້ເລີຍບໍ່? ແຈກຢູ່ພຸ້ນເລີຍບໍ່? ລຽງແຖວເລີຍບໍ່? ສອງແຖວບໍ່?
เอาคนละตัวนะ คนละตัวนะ เพราะว่าเรามีไม่พอ
ແຕ່ເດັກນ້ອຍບໍ່ມີເດີແມ່ເນາະ.
อ้าว แล้วเมื่อกี้ไปไหน อ๋อ ยังไม่ได้เหรอ
ອັນນີ້ກໍເສື້ອກັນ
ใช่ ใช่ เสื้อกันหนาว เอาเล็กมากเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว
ຖອຍຫຼັງເລີຍເດີ ໄດ້ແລ້ວກໍຖອຍຫຼັງເດີ.
นี่แหละ ผืนนี่แหละ หรือว่าอยากได้สีนี้ หรือว่าอยากได้สีนี้
ເມືອງ ເອົາສີນີ້ກໍໄດ້.
นี่ อันนี้ อันนี้หนา หนา
มันจะไม่ได้นะ
อันนี้ อุ๊ย อะไรหล่น
ຈັກແລ້ວເຮົາຈະແຈກ
ແນວນີ້ເລີຍບໍ່ແມ່?
ກັນບູດ
ກັນບູດ.
ແນວນີ້ເລີຍບໍ່ ຫຼືວ່າໃຫ້ເພິ່ນນັ່ງເປັນແຖວເປັນແຖວ?
ก็ให้เขามาเอาเลย
ໄດ້ແລ້ວກໍໄປນັ່ງເດີ.
เออ
ໄດ້ແລ້ວ ໄປນັ່ງບ່ອນໃໝ່ເດີ.
ເພາະວ່າແບບນີ້ມັນບໍ່ຈົບ.
ບໍ່ຈົບໄດ້ນີ້ ລຽນແຖວໄດ້ແມ່.
ຈົບເລີຍ.
ແຖວແລ້ວກໍຜູ້ໃດໄດ້ແລ້ວກໍອອກໄປ.
ใครได้แล้วไปนั่งเลย
ຜູ້ໃດໄດ້ແລ້ວໄປນັ່ງເດີ ນັ່ງເດີ.
ນີ້ ເອື້ອຍຕົວນີ້ໃຫ້ແມ່ເຖົ້າ.
อันนี้ของผู้ชาย
มีแต่เสื้อผู้ใหญ่
ນີ້ນັກກິລາ.
ໄດ້ແລ້ວຫຍັບອອກເດີ.
ทีนี้มันบาง มันบาง ของเขามันบาง ใครได้แล้วไปนั่งเลยเด้อ อ่ะ พ่อเฒ่า อันนี้ได้ คนนี้ได้ อันนี้โตนิดนึง คนนี้โอเค ใส่ได้เลยเด้อ ซักเรียบร้อยแล้ว
ແມ່ ແມ່ ແມ່.
ป๊าด สีสัน ผู้ชายอะ อาบน้ำกันไหม
สำหรับ
อ่ะ
ມາ ທາກະແປ້ງ ກະແປ້ງ ທາກະແປ້ງ
ທາຫຍັງ?
ກະແປ້ງ ເອົາ
เดี๋ยวเด็กน้อย เด็กโตจะมีทางโน้น
ເຊັດໜ້າເດ້
แม่เพียรไปเด็กโตไหม
ເອົາ ກໍເຊັດໜ້າ
ກັນແດດ
ກັນແດດ
เด็กโตเนี่ย เด็กโตในนู้นนะ แม่เพียรในกระสอบอะ
ນ້ອງເດ້ ເດັກນ້ອຍ ເດັກນ້ອຍເດ້ ເດັກນ້ອຍເດ້ ນ້ອງເດັກນ້ອຍເດ້
น้องเด็กโตเนี่ย นี่เด็กโตมาเนี่ย อันนี้แม่เฒ่านี่ อ่ะ ไม่มี ไม่ต้องเลือก
โยด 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 โยด
โยด
เพราะว่ามันใหญ่ ตัวดำอ่ะ
ເອົາ ໂຍດ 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 ໂຍດ.
อันนี้เขาใส่ไม่ได้หรอก มันต้องเป็นผู้หญิง
ໂອ້
โอเค
ຜູ້ຊາຍພໍດີ
อันนี้ใหญ่โต หรือไปเปลี่ยนกับคนนู้นก็ได้ ถ้ามันเล็กอ่ะ
เปลี่ยนกันก็ได้
ຕ້ອງປ່ຽນກັນວ່າ
แม่เพียรเด็กโตมีทางเนี้ย อ่ะ เขาใส่ไม่ได้ มันเนี่ยนะ น้องหมวกเอาไหม อ่ะ
ພໍໄດ້ແລ້ວ
อ่ะ นี่ นี่ นี่
ໂຍດເດີ ແລ້ວກໍບໍ່ໃຫ້ຄົນອື່ນຈັບເດີ ໄດ້ແລ້ວຈັບເອງເດີ ໄປຊິສະແກນເບິ່ງວ່າຜູ້ໃດຕົວະເດີ ສະແກນເບິ່ງ.
สีดำ สีดำ เขาไม่ได้ เขาอยากได้สีดำ
ไม่มีแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาเก็บไว้เลยเนี่ย ของแก๊ปนะเนี่ย เก็บไว้เลย ใครอยากได้ ตูนแก๊ป ยี่ห้อแก๊ป
โอเค
สีขาว
ເອົາຕູນ
อ้าว ไม่ใช่ทีมงาน ใครจะ
ມາແຈກນຳກໍຈະໄດ້ນຳ
สมมุติใครเลือกแล้วจะไม่ได้แล้วนะ บอกให้
ນີ້ເດ້ ພວກນີ້
อ่ะน้องอ่ะ
ເລືອກແລ້ວບໍ່ໄດ້ເດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບໍ່ເປັນຊິເລືອກ.
คุณยายเขาไม่เอา คุณยายเขาไม่เอา
ຢ່າໃຫ້ເດີ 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 ຢ່າໃຫ້ເດີ.
อ่ะ ไปเลย เดี๋ยวไม่มีแล้ว จะไม่มีแล้ว
ຍັງບໍ່ເກືອບ
จะหมดแล้ว บอกเขา ถ้าใครไม่เอาก็ไม่ได้
ບໍ່ ນີ້ນະ
อ่ะ หมดแล้วเด้อ
ຜູ້ສາວ
ไป หมดแล้ว
ໝົດແລ້ວ.
ขอเสียใจกับแม่เฒ่าเด้อ
แถวต่อแถว
ของแม่ดอก ของแม่บอก
เอ้ย มันอยู่ในถุง
ใช่ ของหนูนั่นแหละ เอาไปใส่
มันไม่ครบกัน
เอาใส่ใน
ເອົາໄວ້ ໄວ້ ມັນບໍ່ຄົບ ມັນບໍ່ຄົບ.
แม่เป็นถุงแม่ ถุงสีชมพูน่ะ
ບໍ່ຄົບ.
นั่นแหละ
ถุงผ้าห่มมาเลย
เดี๋ยวไว้ นั่นแหละ นั่นแหละ
ເດັກນ້ອຍ ຫຍັບກ່ອນມາ ແຈກເລີຍບໍ່ເດັກນ້ອຍ?
ไปแจกเลย
ເຄື່ອງເດັກນ້ອຍມີບໍ່? ບໍ່ມີ.
นี่ นี่ นี่เด็กโตเนี่ย
ອໍ ຢຸດກ່ອນເດີເດັກນ້ອຍ. ຖ່າຍ
ดู ถ้าเป็นของผู้หญิงก็ฮะ นี่ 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 อ่ะ ขยุบขยุบไปเลย ไม่เป็นไร ถ้าใครมีน้องผู้หญิงคู่แล้วก็ไปเลย
เนาะ
หันหน้ามาดีๆ หันหน้ามา
ນົບເດີ ນົບ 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 ຕົງ
เลย
ยกมาทางกระสอบก็ได้ เหรอ ขยุม ขยุม
ຈາກເຄື່ອງນົບຊະ
อันนี้มันเป็นของผู้หญิงอะ
ນົບແລ້ວ ນົບແລ້ວ ຂອບໃຈເດີ
นี่มันเป็นของผู้หญิงอะ
ໃຫ້ເຂົ້າໄປອັນນັ້ນເອງກໍໄດ້
ພາສາລາວ ຂ້າພະເຈົ້າວ່າຈະ ຮະ ເລັກລຽວ
ເລັກລຽວ
ເລັກລຽວ ເລັກລຽວ ເຮີ້ຍ ເລັກລຽວເດີ ເລັກລຽວ
ຢ່າແຮງ ຢ່າແຮງ AI ຊິຈັບ
AI ຊິຈັບ ແມ່ນ ແມ່ນ
ห่างๆ กันหน่อย
ของผู้หญิง
ເອັມ ເລືອກເຄື່ອງ ອາຈານເດ້ ອາຈານເດ້ ເດ້
แล้วไปเปลี่ยน แล้วไปเอาไปสลับกัน
ຈະເອ
ອາດຈະບໍ່ຖືກໃຈ
ไม่ถูกใจก็ไปเปลี่ยนกันนะ
ຢ່າໄປປ່ຽນກັນເດີ ເຂົ້າໃຈບໍ່?
ไม่
ບໍ່ໄດ້ປະ? ໂອ້ ເວົ້າເລີຍ ພາສາເຂົາເລີຍ ແປ
ງົງ
ຟັງເລີຍ
ເວົ້າໂກ້ກໍງົງ
ໂອ້ຍ ເນາະ
ກໍບໍ່ຢາກປ່ຽນກໍເອົາເລີຍ ໃສ່ເລີຍງາມ
ເລີຍ
ถ้าเอาไปแล้ว เอาให้น้องก็ได้ เอาให้พวกนี้ก็ได้ เพราะว่ามันอาจจะไม่ถูก
ถ้าตัวเล็ก
มันจะไม่
พูดไม่ได้
ອາດຈະບໍ່ພໍດີເດີ ຄັນບໍ່ພໍດີກໍໃຫ້ພໍ່ໃຫ້ແມ່ນຸ່ງເດີ ຍິນບໍ່? ໃຫ້ເອື້ອຍໃຫ້ນ້ອງ ໃຫ້ຫຼານ ໃຫ້ເຫຼນ ໃຫ້ໃຜກໍໄດ້ ໃຫ້ນຸ່ງ
ໂຕນ້ອຍໂຕໃຫຍ່ຫັ້ນນະ ປ່ຽນກັນ
บางทีผู้ชายอาจจะได้กระโปรง
ໂດຍ
ຜູ້ຊາຍຜູ້ໃດກະໂປງຢາກນຸ່ງລະນຸ່ງເລີຍ ຄັນເປັນກະເທີຍ ເຂົ້າໃຈບໍ່?
ถอยไปสิลูก ถอยไปสิ
ຖອຍກ່ອນ ຖອຍກ່ອນ ໂອເຄ ຖອຍ ເອົາລະ ເອົາລະ
แม่พิมพ์ อันนี้มันเป็น
อันนี้น้องผู้หญิงเนี่ย นี่ก็ให้น้อง ไปที่กระโปรง คนนี้เอาเลย หมดแล้วป่ะ
ໝົດແລ້ວ
อันนี้ นี่
ได้แล้วใช่ไหม
เหลืออีกคน
คุณได้แล้วใช่ไหม
ຍັງ ຍັງ ຍັງ
หมดหรือยัง มา มา
คุณยังบ่ทันได้นะ
เอาให้หมดเลยก็ได้
ບໍ່
คุณได้เลย ทีนี้ผู้ใหญ่
โอ้
เครื่อง ค่อยทำมือแต่เครื่อง
เอาแจก แจก
ດຽວ
นี่นะ
มันอันนี้นะ มันບໍ່ງ່າຍດອກ
ໂດຍ ໂດຍ
เดี๋ยวจะไปหาก่อนครับ
อันนี้ไม่รู้ของแม่ ต้องหา
หาพยางค์มาดู
ຄືກັນເບິດເລີຍ
หาพยางค์
มา
ຮຽນຮອດຫ້ອງຫຍັງແລ້ວ
ເຈີໄວ້ ໄປບັດໄວ້
เดี๋ยวจะเทให้เลือก
ບໍ່ໄດ້ຮຽນເລີຍ
ບໍ່ຕ້ອງຮຽນ
ອ່ານເປັນບໍ່? ເບິ່ງຊິໃຫ້ອ່ານ ບໍ່ເປັນບໍ່? ໂອ້ ຕາຍແລ້ວ
ບິນບັດເລີຍບິນ
โอ้สีแดง
แพรวพราว
แม่เท่านี้ชอบเลือก แม่เท่านี้ชอบเลือก ไม่เป็นไรเขา แม่เท่านี้ชอบเลือก
จะน้อยจะน้อย
เสื้ออาจจะไม่ได้ตรงเด้อคันบ่พอดีก็เปลี่ยนกันเด้อ แต่อย่างว่าผู้ชายได้เครื่องผู้หญิงก็เปลี่ยนกับผู้หญิงเด้อ
มันมีแม่เฒ่า
เพราะว่า
คันสิให้เลือกในย่อมเลยเด้อ
เพราะว่าแม่เพิ่นบ่ได้เลือกแม่เพิ่นจับให้เลยจับให้เลย
เนี่ยเขาอยาก
นั่นเด้อเข้าใจเด้อ
ที่เขาเลือกอ่ะ
โอ้ยว่าจุดคอ
อย่าไปเปลี่ยนกันเด้อ
แม่เฒ่าอยู่เท่านั้นเด้
ฮะ
ไปเลยค่ะเอาบาเตียงมอบเลยค่ะ
จับ
บังเด็กหน่อยเด้อ
โอ้ยร้องไห้
นะเบิ่งเด็กหน่อยเด้
ไปเลยลูกละ
อันนี้คือไม่ต้องอันนี้นะเอาไปให้มอบลูกเขาร้อง
เออ
เดี๋ยวลูกเขาร้องเดี๋ยวก่อนเอาไปมอบให้เขาก่อนเพราะว่ามันเดี๋ยวมันเข้ากล้องแล้วมันจะนี้
ยาย
กดก่อน
เอาไปก่อนก็ได้
โอเค
เนี่ยดูบาเตียงยายคนนี้แบบเขาแบบอันนี้เลยอ่ะ
เราเลือกบ่ โอ้
เขาเลือกอ่ะยายคนนี้เขาเลือกอ่ะเขาอะไรให้เขาก็ไม่เอาอ่ะ
เออเอา
เขาจะเอานู่นเอาสีนู่นแล้วเราแล้วมันเนี่ย
บ่ต้องเลือกเด้อบ่ต้องเลือกเด้อ หมูให้ตัวใดเอาตัวนั้นเลย
คือเก่า
แบบว่าคันเลือกต้นผู้ที่บ่ได้
ใช่ใช่ใช่
เอา
ข่อยบ่ได้ฟังเจ้าจักนี่
ทอกซะเลย
พ่อใหญ่
โอ้ สุดหล่อ
เอาเลย บ่ต้องเลือกอ่ะอยู่ท้ายเลย
เอาเอ้ย
อยู่ท้ายได้ด้วยกระโมเนาะ
ผู้หญิงของผู้หญิง
นะผู้หญิงเอาไปเปลี่ยนเด้อพอเด้อ
พอเท่าในประสาทใจ
เอาให้ลูกให้เมียให้ลูกสาวก็ได้
ตากระ
ตะกระตะกระ
ตากระ
ตะกระตะกระ
เท้าแห้ง
โอ้อันนี้เขาจะเอาเนี่ยเด็ก
ได้เดี๋ยวนี้หันครบแล้ว
ครบแล้ว
ครบแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเค
โอเค
ขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจเพื่อนแน่ขอบใจแน่นกมือ ขอบใจเด้อ
แรงแรง
เขาไม่เปลี่ยนหรอกเขาจะใส่ได้หมดแหละ
เลย
ร้องไห้อ่ะสงสารเขาเนี่ยเขาได้นั่นแล้วใช่ไหม
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่โอเคไปแล้วเนาะได้ไปแล้วไป
ได้แล้ว
ไปหมู่บ้านใหม่
ได้โอเค
ใจเด้อ
ขอบใจเด้อบ๊ายบาย
โอ้ยบาย
ใส่แล้วบ่ใส่แล้วบ่
ไปชูนเขาคุ้ยตบ
ระวังเลย
ระวังนะระวังเลย
ว่าเจ้าของเพิ่นเองเป็นยัง เจ้าของเราเอง กันเฮาบ่ได้
เจ้าของ
เอาแปดครอบครัวยกให้เขากระสอบไปเลยบ่ อีกสองกระสอบกระสอบนึงบ่
เอ็นซ้ายเอ็นครัวเลย
เล็กหน่อยเนาะ
ที่แปดครอบครัวให้เขากระสอบไปเลยแบงก็ได้แปดครอบครัวที่นู่นน่ะให้เขา
พ่อบ้าน
ใช่พ่อบ้าน
ครอบครัว
แม่น
ต้องให้ถึงมือเขาด้วยนะ
โอเคโอเคโอเค
ได้
โอเค
แถมเลย
อีกหมู่บ้านหนึ่งจบข่าว
จบข่าว
ไป
อันนี้คืออะไรเหรอแม่
บ้านไดชิลิโก
อันนี้ผ้าห่มนะ
บ้านในนี่เข้าบ่ได้แล้วบ้านเทิงนี่
บ่เฮามีเลยเด้
มีแต่ไปพุ่น
บ้านไหนลองคิดเบิ่งติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
สลุย
สลุย
สลุยยอมแล้วสลุยเนาะ คำ แต่ว่าเข้าทางเลือกจึงนี่พ้นได้มั้ยนี่ เลือกย่อย
แม่เพนแม่เพนอันนี้เทให้หนูหน่อย
เดี๋ยวไปเบิ่ง
ย่อยแคมทาง
เข้าในนิดนึง
ดักย่อย
โอ้โห
ไกลดักรัน
ไปเลยเดี๋ยวหนูเทให้แม่เพนหน่อย
ไปดักรัน
ใส่เยอะๆใส่เยอะ
รันเมืองใกล้เมืองใกล้เมือง
บ้านที่ว่ามันมีแบบนี้หลายบ้านยัง เพื่อนแบบนี้
เพื่อน
แม่เพนนะ
นอก
นี่เด้ดักกิ้งอยู่ทางนี้
ดักกิ้ง
ดักกิ้ง
ไปทางไหนล่ะ
ดักกิ้ง
ทางนั้นเลยเนาะโอเค
ลงข้างล่างมันลม
โอเค
เดินก็มีเดิน
ต้นละกรวงเตี้ยกะ
นาเลยเราตับนาตับตรงนี้เรียนมากเลยแต่กิ้งเบื้องเงี้ยย่างมาเบื้องเงี้ยย่างอยู่ตัว มาเบื้องย่างมาตามเงี้ย
ที่ไปเลย
เดือนเกียน
เดี๋ยวแล้วจ้อยฮะ
อะไรคืออะไร
มันถ้ามันย่างก็เจอไปตะเดินก็ได้
บอกโบบ่สบายดีเด้อ เข้าใจบ่
เข้าใจบ่
เก็บความจำให้ดีๆก็ได้
อยู่บอนเพิ่นว่า
ทางไปเนี่ยจื้ออยู่บ่
กระทั่งเขาออก
ทางนั้นเลยไปซื้อเลย
ไป
ซื้อเลย
เห็นน้องเฮียนนักย่างเฮียนรถเฮียนเขามี
มีป้ายบอกอยู่เนาะ
มีไปเฮียนไปเอาเฮียนเลย
โอเค
เฮียนนักย่างเฮียน
อันกรองลอละบูดอันนัก
คือบักครึ่งที่บ้านครึ่งจะนั่งอาจุหรอ ตักย่างมาหอนแต่มึงเฮียนใช่มันเฮียนมึงเฮียนมึงเฮียนเยอะด้วยเฮียนอันเฮียนแบบอนุบาลเนี่ยต้น
ไปโรงเรียนอนุบาล
อนุบาลอาเจ็บกระบรึงเจ็บกระรึ
ธรรมดา
หูเลย
อันนี้ภาษาต่างหาก
ภาษาไทย แม่นภาษาใกล้ๆภาษาบ้าน
แต่ถ้าจะให้พูดอีกรอบนี้พูดไม่ได้ละไม่เหมือนเดิมละ
เลย
โอเคไปโอเคกลับก่อนเด้อ
กลับก่อนเด้อ
บาย
โอ้ยลายหมดเลยลายตาเลย
ไปเลยเลยไปจับพัน
ใจแม่เลย
ไอ้นี่ก็ได้ ไอ้จับพัน
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่
ไอ้นี่บ่ไหวใช่ป่ะตูน
16
ไอ้ยังบ่ไหวสำนองอลีคือไอ้เตียงเล่า
AI
เด็กน้อยมันมีนิดเดียวอ่ะ มันได้มานิดหน่อย
ຫຼາຍເຕີບພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຫຼາຍເນາະ. AI ຊິຈັບຜິດເດີ ຈັ່ງນັ້ນນົບຫຼາຍນີ້.
ແມ່ນ ເຮັດຜິດຫຍັງມາເນາະ
ໄປບໍ່ເຈັບ ແມ່ນ
รู้สึก
ບ້ານຕໍ່ໄປບໍ່ເຈັບໄທ
เนาะ อะไรก็พิเศษหมดเลยเนาะ.
ຖືວ່າຝົນນີ້ເນາະ ຝົນຊິຕົກພີ່ນ້ອງ.
ດາກຈຶງນີ້ຕົກ
ເຮືອນ
ໄປເອົາອີກໝູ່ບ້ານໜຶ່ງ
ໝູ່ບ້ານເກິ່ງ ບ້ານເກິ່ງ
ເຮືອນຄັນໄດດຽວ
ບ້ານເກິ່ງ ໝູ່ບ້ານ ບ້ານຈິງບໍ່?
ບ້ານຈຶ່ງ
ບ້ານຈິງ ບ້ານດາກລິງ
ຢູ່ເທິງ ດາກລິງ ດາກຢາງ
ດາກຢາງ
ດາກຢາງ ມັນແມ່ນດາກຈິງ ເວົ້າໂລໆເລໆເນາະ.
มีเยอะไหม มีเยอะไหม
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າກະການແຈກເຄື່ອງແຈກຂອງກໍເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ທາງທີມງານເຮົາກໍກຳລັງຊິເດີນທາງຕໍ່ພີ່ນ້ອງ ຊິໄປທາງບ້ານດາກຢາງ ກໍກຳລັງປຶກສາຫາລື ສອບຖາມຂໍ້ມູນນຳອັນນ່າຊາວບ້ານ.
ຄັນຫຼາຍ ຄັນວ່າປະມານ 50 ເນາະ
50-60 ບໍ່?
ໂອ້ຍ ຫຼາຍແລ້ວສ່ຳນັ້ນ.
ໃນບ້ານດຽວນີ້ ມັນບໍ່ເຖິງດອກ ບ້ານດຽວມັນບໍ່ເຖິງບ້ານຂ້ອຍດອກ.
โอเค ได้อยู่
ສອງກຸ່ມບ້ານ ເທົ່າແຕ່ບ້ານຂ້ອຍບ້ານດຽວ.
ໂອ້
ໂອ້
ບ່ອນເຮົາຊິລົງຫວ່າງປີນັ້ນເດ້ ໝ່ອງນັ້ນເດ້ ໝ່ອງນັ້ນແຫຼະ
ບ່ອນໂຮງຮຽນ.
ໝ່ອງເຮົາຊິລົງ ບັດນີ້ ທຳອິດເຮົາຊິໄປບ້ານໂຕນີ້ ແຕ່ວ່າເຮົາຊິລົງບ່ອນນັ້ນນະ ໝ່ອງໂຮງຮຽນ.
ບໍ່ໂກກຳລັງ
ບ່ອນຊື້ໝາກແຕງບໍ່?
ປະສານ
ນີ້ເຮົາຊື້ໝາກແຕງເຖິງ
ກຳລັງຊິໄປໝ່ອງໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອເຄ
ໂອເຄ ໄປພີ່ນ້ອງ
ຂອບໃຈຫຼາຍເດີ
ເດີນທາງ.
ໂດຍ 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 ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ອອກເດີນທາງບາດນີ້ ພຸ້ນແຫຼະ ໄປຕໍ່ເອີ້ນວ່າທາງທີມງານເພິ່ນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ກ່ອນໝົດກໍຂໍຂອບໃຈທາງແມ່ພິມແມ່ເພັນເພິ່ນເນາະ ແລ້ວກໍຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທີ່ສົມທົບເອີ້ນວ່າເຄື່ອງຂອງມາແຈກຈ່າຍທາງລາວໃຕ້ ກໍຂໍໃຫ້ທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທຸກທ່ານໄດ້ບຸນກຸສົນອັນໃຫຍ່ຫຼວງອັນນີ້ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປຮອດໄປເຖິງ ເອີ້ນວ່າບຸນຮັກສາພະຄຸ້ມຄອງ ໄປໃສມາໃສກໍຂໍໃຫ້ເດີນທາງປອດໄພ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າສະມີ ຂໍໃຫ້ຮັ່ງໃຫ້ມີ ລ່ຳໆລວຍໆເດີ ຍິ່ງຂຶ້ນໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໄປ ບາຍບາຍ. ເຈົ້າໜ້າທີ່.